25
5 6
30
5 7
35
6 2
12
เราฟังยังมึนเลยวะ
2
6 2 อะไร
เรายังมึนเลยอะ
6 คูณ 2เป็นเท่าไหร่
12
6 คูณ 4
4
คนต้องเกาหัวแล้ว
เท่าไหร่ เริ่มงงแล้วเริ่มเลขสูงๆเริ่มงงแล้วได้ถึงแม่ไหนแล้วเนี่ยเอาจริงๆ
คนต้องเกาหัวแกลกแล้ว เอาแค่ตัดแค่แม่หกไหม
ถ้าพี่เอาถึงแค่แม่หกได้ป่ะ
ได้
ได้ใช่ไหม ได้กี่คนเนี่ยแม่หก นิ่งเลยนิ่ง
เอาแบบเป็นสุคูณแต่ไม่ให้ดูตารางสุคูณดีกว่าเนาะ
เอาแม่ห้าก็ได้แม่ห้ามันง่ายๆ
งั้นแม่ห้านะ
เอาแม่ห้า
5 คูณ 8
5 8 40
เอาง่ายๆก่อนละกัน
นี่หนูก็ว่ายากแล้วนะคะ
เดี๋ยวพี่จะตั้งโจทย์นะเหมือนเดิม
ให้ดูได้ไหมสุดคูณให้ดูนะ
ให้ดูไม่ให้คิดเองดีกว่าเพราะว่าแม่ห้าได้แล้วไง
อ่างั้นเก็บสุดคูณ
อืมต้อง
สุคูณห้ามดูนะคะค่อยๆคิด
เก็บค่อยๆท่องไปค่อยๆเก็บ
เอาซ่อนไว้ซ่อนไว้อย่าเอามาให้เห็นซ่อนไปเลยเดี๋ยวเราจะคูณกันเอง
เอานะดูนะกลุ่มสามดูนะ
ให้มีพี่ประจำกลุ่มไหม
มีอะไรนะ
แบบพี่แทรกแซง
ถ้าพี่ไม่ได้ถ้าเกิดพี่แทรกพี่แทรก 100% เลย
แทรกร้อยอย่าเพิ่งทำนะ
พี่คิดให้หมดเลยนะยุ่งเลยเบรกไม่อยู่ เอาสองโจทย์ไปเลยลูกน้ำขั้นไว้หรือบวกไปเลยต่อด้วยบวกเลยไหม ห้ามจับปากกานะคะตอนนี้ ต่อด้วยบวกเลยเป้ตามด้วยบวกไปเลย โอ้อันนี้
อัน
หมูคั่วเมื่อวาน
กลุ่มนี้คิดเอา แม่ใส่วงเล็บด้วยเป้ ได้เท่าไหร่
อ้าว เริ่มได้ค่ะ
เริ่มได้
2 คูณ 7เท่าไหร่2 7 14 14นะ
กลุ่มหนึ่งไหวไหมกลุ่มหนึ่ง
14 บวก 16เท่าไหร่
บวกด้วยนะอย่าลืมบวกนะ
ไปเขียนไปเขียนไปเขียนนี่2 1 2 2เท่าไหร่คูณ 7เท่าไหร่
อ้าวเร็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 ว
เร็ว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 กลุ่มสาม
กลุ่มหนึ่งค่ะ
กลุ่มหนึ่งกลุ่มหนึ่ง
กลุ่มหนึ่งไปอย่างมั่นใจ อ้าวมาจะเฉลยกัน
เฉลย 3 คูณ 2 คูณ 3เป็นเท่าไหร่
ช่วยกันตอบ3 2 6
6
6 บวก 4
10
10โอเค กลุ่มหนึ่ง
3 คูณ 3
9
บวก 2
11
7คูณ 2
กลุ่มสองก็ถูก
14
ต่ออีก2คูณ 7 14 บวก 6
20
20
ถูกต้อง
ถูกต้องทุกกลุ่มปรบมื อปรบมือ นี่ตามมาแล้วกลุ่ม3ตามมา